สวัสดีค่ะนินยาค่ะ
สวัสดีค่ะผักกาดค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งานกาชาดอีกเช่นเคยนะคะสำหรับงานกาชาดทศมราชาเจ็ดสิบสองพรรษาถวายพระพรค่ะ
ค่ะซึ่งงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะจัดขึ้นถึง สิบสอง วัน สิบสอง คืนกันเลยทีเดียวค่ะโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะบอกเลยว่าด้านหลังนี้เราเห็นเป็นเครื่องบินนี่นะคะบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่กันที่กองทัพอากาศนั่นเองค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่ากิจกรรมของกองทัพอากาศวันนี้เขาขนเครื่องบินอะไรกันบ้างนะตอนนี้บอกเลยว่าสิ่งที่ดึงดูดตาดึงดูดใจมากคือคนขายตั๋วนะคะเดี๋ยวเราอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูเขานิดนึงว่ามีอะไรยังไงบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ
กองทัพอากาศค่ะ ใช่ ไปกันค่ะ
อ่าตอนนี้นะเราก็อยู่กับน้องๆนะซุ้มของกองทัพอากาศกันแล้ว
ใช่ค่ะไหนแนะนำตัวหน่อยใส่ชุดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะไรยังไง
อ่าแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะ
ครับชุดนี้นะครับเป็นชุดบินครับเอาไว้ใส่ตอนเอาไว้ขับเครื่องบินครับ
อ่า อันนี้คือน้องๆคือนักเรียนหรืออะไรเอ่ย
ครับเป็นนักเรียนชั้นปีที่สามของโรงเรียนนายเรืออากาศครับ
อ่า
อ่า
อันนี้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเพื่อนกันหมดเลยครับ
อ่าไหนขายตั๋วหน่อยนิดนึงให้กับท่านผู้ชมอ่ะ
โอเคผมก็อันนี้เป็นเป็นแบบว่าเหมือนสลากเสี่ยงโชคนะครับ ของบูธกองทัพอากาศนี่สามใบร้อยครับสามใบร้อยก็คือพี่มาขนาดนี้แล้วก็ต้องต้องซื้อแล้วนะครับพี่
เอ
เอ๊
จริงครับจริง
ออ่าได้ได้
ะอ่าได้ได
สาม้ใบร้อยนี่
อ่ะ
วันนี้กองทัพเรือมาเยือนกองทัพอากาศนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่กองทัพเรือไม่มีหรือเปล่าคะ
อ่า นั่นน่ะสิคะโอเคค่ะ
โอเค ของดีกองทัพอากาศน้องๆนำเสนอขนาดนี้แล้วเราก็ต้องสามใบร้อยค่ะสามใบร้อยโอเค
กองทัพอากาศได้เลยค่ะ สามใบร้อยอ่ามาสามใบสามใบโอเคมาสามใบ
มามา สแกนได้ไหมเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
โอเค
โอเคค่ะไปดูกันว่านี้จะได้อะไรนะคะ
โอเคไป
ได้ค่ะ
ใช่ ขอบคุณครับ
แล้วต้องยังไงคะสำหรับที่นี่
ก็หยิบเครื่องบินสามลำครับตามจำนวนคูปองที่ได้มา
อ่า
โอเค
อ่าก็มีเครื่องบินให้เลือกสรรหลายแบบมาดูกันที่นี่เขาเรียกว่า Top Gun Fortune นะคะอ่า Top Gun Fortune มาเลยมาเลยอ่าประกาศก่อนเลย
ขออนุญาตนะคะ โอเค
เฮ้ยมันแล้วมันจะไม่รู้เหรอเนี่ยว่าอะไรอยู่ที่ไหนน่ะ สี่ร้อยสามสิบไป <laughs> นี่นะคะเป็นเครื่องบินนะคะนี่ รางวัลพิเศษที่นี่มีสีแปลกๆไหมคะหรือว่าก็สีชมพูหมดแล้วก็ลุ้นเอา
เหมือนกันหมดครับแต่ว่าจะเป็นเลขข้างในครับ
อ่าโอเค
ฉันได้ครบอีกแล้วนะ
ได้ A B C อีกแล้วเหรอ
ถูก
อ่ะ A มาแล้วนะเหมือนกัน A กองทัพอากาศต้องให้อะไรดีๆเราบ้างแล้วล่ะ
รางวัลใหญ่นี่ก็ตัวข้างบนนั่นแหละครับ
อ่า
อ่า
มันต้องเป็นเลข
A
โอเค
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากองทัพอากาศเขาแจกอะไรกันบ้างนะคะ
ผ่านมาแวะผ่านมาแวะเยี่ยมเยียนกันได้นะครับบูธทหารอากาศครับ
โอเค
ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราเล่น Top Gun Fortune เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนี่ค่ะเราก็เจอกับเฟิร์สนั่นเองอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเรืออากาศตรีจิรายุโจทย์กิ่งครับ หรือเฟิร์สนะครับ
อ่าไหนๆก็มาเยือนกองทัพอากาศกันแล้วเห็นแล้วว่ากองทัพอากาศจัดบูธได้สวยๆเนี่ยเรามาในธีมอะไรครับปีนี้
ครับสำหรับปีนี้ในกองทัพอากาศของเราครับมาในธีม ทหารของพระราชาขับนกยักษ์จากฟากฟ้าเพื่อปวงประชาทั้งแผ่นดินครับ
อ่าซึ่งได้ข่าวมาว่าได้รางวัลซะด้วย
ใช่ครับไม่ใช่แค่ปีนี้นะครับ ปีที่แล้วเราก็ได้
นี
นี
อ่า
่สอง่ปีซ้อน
สองปี
อ่
สองปีซ้อน
ซ้อน
า
เลย
ใช่แล้วค่ะอ่ะไหนๆก็มาถึงแล้วแล้วก็เห็นว่าด้านหลังนี้เราจะมีในส่วนของนิทรรศการ
ครับ
ปีนี้กองทัพอากาศนำนิทรรศการอะไรมาให้กับประชาชนได้รู้ข้อมูลกับกองทัพอากาศบ้าง
ครับต้องบอกเลยว่าในธีมของกองทัพอากาศนี้นะครับก็จะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับใต้ปีกนภาช่วยชาวประชาพ้นภัยครับก็เป็นภารกิจหลักๆครับของด้านทางการแพทย์ของเราครับในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเช่น การนำคนไทย กลับเออจากตุรกีครับกลับมาสู่มาตุภูมิบ้านเกิดของเรานั่นเองครับอย่างที่เป็นข่าวดังขึ้นมานะครับตอนนั้น
อ่าโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะและนอกจากในส่วนของนิทรรศการแล้วกิจกรรมอื่นๆภายในบูธของกองทัพอากาศมีอะไรบ้างอยากให้แนะนำหน่อยค่ะ
ครับเมื่อมองลอดซุ้มเข้ามาของผู้กองทัพอากาศครับก็จะเห็นเวทีครับเรามี กะบิงโกการกุศลครับใช่แล้วก็ร้านค้าสมาคมแม่บ้านทางอากาศของเราครับก็จะมี Top Gun Fortune ที่ไปเล่นมาแล้วเมื่อกี้อ่าใช่ครับ
อ่าเราประกาศฟอร์จูนไปเล่นมาแล้วอ่ารางวัลของบิงโกมีอะไรที่น่าดึงดูด
อ่ามีทองครับแหวนทอง
แหวน
แหวนทอง
ใช่เมื่อกี้เพิ่งแจกไปหนึ่งวง
โอ้
อ่า สุดยอดอ่าโอเคเลยค่ะวันนี้ก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมมาแวะเวียนกองทัพอากาศกองทัพอากาศแจกทองนะคะแล้วก็มาเล่น
ครับ
Top Gun Fortune กันเยอะๆวันนี้ต้องขอบคุณเฟิร์สด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอไปช้อปปิ้งกันต่อเลยละกันไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณด้านหน้าร้าน ค้าสมาคมแม่บ้านทหารอากาศค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ไปกันค่ะ
ว้าว นี่ทหารอากาศเขาก็แจ่มเหมือนเดิมกับทุกๆปี
เออสินค้าเยอะมากเลยมีทั้งก่ระเป๋าเสื้อผ้าผ้าถุงนะคะของกินของใช้ยกมาไว้ที่นี่เลยร้านค้าสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ
ใช ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีสินค้านะคะ ที่จะมีความพิเศษของกองทัพอากาศไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสื้อหมวกกระเป๋านะคะ ก็จะมีความเป็นเครื่องบินในแต่ละฝูงด้วย ซึ่งบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะสำหรับท่านใดที่ชอบในส่วนของทหารอากาศ ในส่วนของเครื่องบินต่างๆ ก็สามารถแวะเวียนมาได้ มาช้อปปิ้งก็ได้ มาเล่นฟอร์จูนก็ได้ หรือว่ามาเล่น BINGO กันก็ได้นะคะ บอกเลยว่ากองทัพอากาศก็จับแจกโชค แล้วก็ช้อปปิ้งสินค้าน่ารักน่ารักกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะและสำหรับครั้งหน้านะคะเราสองคนหรือว่าพี่นุ่นน้องแทนพี่โบนะคะจะพาทุกท่านไปชมในบูธบูธร้านไหนหรือว่าเป็นกิจกรรมอะไรฝากทุกท่านติดตามค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ